Can't get over how you talk to me, like I'm all you're ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me electric.
สวัสดีครับผม ก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ยุทธมาคุยเรื่อง แอป นะฮะแอปสินเชื่อกระเป๋าเงินงาช้างนะครับ เพราะว่าที่ผมมาคุยไอตัวเนี้ย นะครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเพียงแค่เกริ่นนะครับผมเพียงแค่เกริ่นแล้วทีเนี้ย มีพี่ๆน้องๆเนี่ย โดนกันเยอะมากครับผมลงคลิปแค่เกริ่นไว้อะ น่าจะ3วันนะครับ3วันที่ผ่านมาเนี่ย ล่อไป 3,000 กว่าคนนะครับที่ทักผมเข้ามานะครับนะฮะ 3,000 กว่าคนมันไม่ใช่ธรรมดานะครับ ผมว่า นะครับทั้งทางไลน์ทางเฟซทางเพจ นะครับมาเพียบเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผม มาอัดคลิปช่วงตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่า อย่างที่ผมได้แจ้งข่าวไปนะครับว่าผม ไปฉีดวัคซีนมานะครับผมไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้เดี๋ยวปวดหัวนะครับ คืนนี้ขอพักผ่อนนะฮะเลยมาอัดคลิปไว้ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันช่วงเช้านะครับเดี๋ยวผมลงไว้6 โมงนะฮะ สำหรับ แอปสินเชื่อเนี่ยกระเป๋าเงินงาช้างเนี่ย ล้วนๆเลยนะครับผม ก็หวังว่าจะได้รับชมกันตอนเช้านะครับ ทำกิจวัตรประจำวันอะไรก็เปิดคลิปผมดูไปนะครับผม นะฮะมันเผื่อจะมีแนวทางนะครับการป้องกัน คนที่ทักมาเนี่ย มันมีอยู่หลายแบบนะครับผม แบบแรกที่เน้นๆเลยก็คือ โดนมาแล้วนะครับจ่ายไปจ่ายมายังไม่จบนะครับ อันที่สองเนี่ย คือ สมัครไปแล้ว ได้เงินปุ๊บ คลิปผมเด้งมาให้เห็นปั๊บนะครับ แบบที่สาม ที่ทักผมมาก็คือเนี่ยสมัครไปแล้วเนี่ย สมัครไปแล้ว แต่เขาบอกว่ามันไม่ผ่าน จะเป็นอะไรไหมหลักฐานเรา จะเป็นอะไรไหมที่ส่งให้มันไปนะครับผมเอาแบบที่3ก่อนนะแบบที่3เนี่ยอย่าเพิ่งแน่ใจ หรืออย่าเพิ่งวางใจไปนะครับผม มีคนโดนมาเยอะครับที่บอกว่าเอ้ย มันไม่อนุมัติอ่ะพี่ มันไม่ผ่านเนี่ยพี่ มีเปอร์เซ็นต์โดนนะครับอยู่ดีๆวันรุ่งขึ้นนี่โอนตังเข้ามาแล้วนะครับส่วนน้อยที่รอดนะครับนะผมก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ย นะครับ ที่สมัครไปเนี่ย แล้วได้เงินปุ๊บคลิปของผมเนี่ยเด้งปั๊บนะครับก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเครียดนะครับเพราะ พวกแรกอะที่เขาจ่ายไปจ่ายมาเนี่ยเขาเริ่มจะไม่จ่ายแล้วไม่ไหวแล้วนะครับก็เอามารวมกลุ่มด้วยกันนะครับผมจะพูดวันนี้ก็คือแอปกระเป๋าเงินงาช้างนะครับที่ ค่อนข้างที่จะโดนกันเยอะนะครับ แล้วกลุ่มผมเนี่ย ผมแทบจะแยกได้เป็น 3-4 กลุ่มนะครับ ผมนึกว่าเป็นกลุ่มแอปงาช้างด้วยซ้ำไปนะครับผม นะฮะบางทีผมก็เอารวมกันเลย รวมกับกลุ่มฉับไวไปเลยนะครับเพราะมันคล้ายกันเครือข่ายเหมือนกัน สินเชื่อมิจฉาชีพเหมือนกัน นะครับผม บางคนเนี่ย สอบถามผมว่า เฮ้ย พี่ยุทธ หนูสมัครไปแล้วแล้วหนูได้เงินเนี่ย หนูจะจ่ายดีไหมหรือหนูจะไม่จ่าย หนูจะทำยังไงหนูจะทำไงดีนะครับผมก็เลยบอกไปว่ามันมี2ทางให้เราเลือกนะครับที่ผมบอกใครหลายๆคนอ่ะ จะเลือกแบบไหน1จ่าย2ไม่จ่าย เลือกเอา ผลกระทบทั้ง2อย่าง ผมก็แจ้งให้ทราบเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ1ถ้าเราไม่จ่าย มันจะมีผลกระทบอะไรบ้างที่ก็ถามกันเลยเนี่ยถามทุกคนแต่ผมก็ไม่เบื่อที่จะตอบนะครับผมอยากตอบถ้าผมมีเวลาผมตอบเลยนะครับอย่างแรก ถ้าเราไม่จ่าย โทรทวงชิบหาย โทรทวงตะบี้ตะบัน โทรทวงทั้งเรา ญาติพี่น้องเรา เพื่อนที่ทำงานเรา แทบทุกเบอร์ในโทรศัพท์มือถือเราเอามันเอามาได้ไงอ่ะพี่เอามันแฮ็กไปตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เราสมัครนะครับ มันใช้โปรแกรมเหมือน Play Store นะครับผมที่เราอนุญาตให้เข้าถึงแอปมันได้ถ้าเราไม่กดคำว่าอนุญาตเราก็ไม่สามารถที่จะสมัครเพื่อกู้เงินกับมันได้นะครับผม นี่นะครับคืออย่างแรกที่มันจะโทรหาเอาพี่แล้วมันจะประจานไหมมันจะประจานทางไหนแบบไหน มันจะประจานทางเฟซ นะครับ มันจะเอารูปเราที่เราถ่ายรูปแบบนี้นะครับคู่กับบัตรประชาชนแล้วเอาไปตัดต่อนะครับ บางทีก็เอารูปเราเนี่ย ไปเม้น ในโพสต์ของเพื่อนอย่างเงี้ยใน Facebook อ่ะนะครับเพื่อนเราโพสต์อยู่มันก็ไปเม้นใต้ล่างนะครับหรือไม่ก็มาเม้นของเรานะครับผม หรืออย่างที่สอง มันมา add เพื่อนเรานะครับใน Facebook นะครับ add เพื่อนเราปุ๊บ เฟซปลอมมันอ่ะมันทำเฟซปลอมมา แล้วมันก็ไปโพสต์ลงสาธารณะของมัน แล้วเพื่อนเราก็มาเห็นแล้วเพื่อนเราก็มาบอกเราเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยรูปเธอป่ะเฮ้ยรูปมึงป่ะเนี่ยอะไรประมาณนี้เฮ้ยบล็อกเลย บล็อกไปเลยนะครับ มันขยันก็ให้มันขยันไป นะครับพี่ๆน้องๆบางคนก็ ใช้วิธีปิดเฟซชั่วคราวนะครับ ปิดเฟซชั่วคราวไม่ก็ ไม่อนุญาตให้เข้าถึงอะไรประมาณนี้ครับของ Facebook เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เรื่องการติดตั้ง Facebook Line อะไรประมาณนี้ พี่ๆน้องๆในกลุ่มเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะเก่งกันแล้วก็ สามารถสอนกันได้นะครับสอนเพื่อนๆที่เจอปัญหาแบบนี้กันอยู่นะครับส่วนทาง LINE เนี่ยมันจะประจานทาง LINE ด้วยนะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยไอ้งาช้างเนี่ยนะครับมันเหมือนกับแอปสินเชื่อ ทั่วๆไปเหมือนฉับไวนะครับเหมือนพวก Super Wallet เหมือนนกน้อยเหมือนแมวเหมียว เหมือนอะไรอะสินเชื่อที่มีน้ำใจสินเชื่อมีความสุข ทุกอย่างนะครับ นะฮะเหมือนอะไรอะพวกนีดพวกอะไรอะสปีดโลนอะไรพวกนี้ครับนะฮะมันคล้ายๆกันหมดมันเป็นเครือข่าย คล้ายๆกันหรืออาจจะเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าพวกมิจฉาชีพพวกนี้ มัน add เบอร์ของเราในมือถือเนี่ย แล้วมันก็สามารถที่จะ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมเพราะมันมีเบอร์ไงบางทีมัน add ไปปุ๊บขึ้นไลน์ปั๊บมันก็เอารูปภาพอะ ที่มันตัดต่อรูปภาพของเราเนี่ย ส่งไปให้เพื่อนเรานี่คือการประจานนะครับสองอย่างที่มันจะประจานนะครับทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE นะครับที่ผมได้แจ้งไว้ นะครับ กระเป๋าเงินงาช้างเนี่ย เหมือนทั่วๆไปผมก็บอกอยู่ นะครับเฮ้ยพี่แล้ว สอบถามว่า แล้วหลักฐานที่เราส่งไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม ผมก็เลยบอกว่าเรามาเอา step แรกก่อนดีไหม ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยอย่าเพิ่งไปนึกถึงไอ้เรื่องนั้นอย่าเพิ่ง เรา มาคุยกับญาติพี่น้องเราก่อนไหม กับเพื่อนร่วมงานเราก่อนไหมเพราะมันจะโทรหา นะฮะขั้นตอนแรกเลยนะ อย่าเพิ่งไปนึกถึงไอ้เรื่องหลักฐานตรงนั้น เดี๋ยวค่อยไปทีละ step นะครับเรามาคุยกับญาติพี่น้องเราก่อน คุยก่อนเลยนะครับอันนี้คือกรณีที่ เราสมัครไปแล้ว แล้วคลิปแล้วเจอเด้งเจอคลิปผมเด้งขึ้นมาเนี่ย นะครับ ตามตูดมาเลย อันนี้คือ ให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยสร้างรากฐานตัวเองไว้ก่อน รีบโทรหาญาติก่อนเลยถ้าไม่จ่ายนะถ้าเราไม่จ่ายรีบโทรหาญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงรีบทักบอกเลยเฮ้ย เนี่ยกูไปโดนเงินกู้มิจฉาชีพมาเนี่ยกูก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีมันโฆษณาเนี่ย91วันถึง180วันเนี่ยไอเราก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย แล้วมาดูคลิปเนี่ยเขาก็บอกอยู่เนี่ยเดี๋ยว 6-7 วันมันก็ทวงแล้ว เลยรีบโทรมาทักบอกก่อนนะครับ เลยบอกทางเพื่อนร่วมงานก่อนบอกหัวหน้าก่อนถ้าสนิทนะครับ บอกก่อนเลย บอกให้เตรียมใจไว้ก่อนนะครับนี่คือขั้นตอนแรกนะครับถ้าเราจะไม่จ่ายนะครับ นะฮะขั้นตอนแรกมันควบคู่ไปกับว่าเราไม่ต้องรับสาย นะ ไม่ต้องรับสายมันบล็อกไปเลยแต่ทีนี้มันจะโทรหาคนอื่น ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะครับ แต่นี่คือ ความจริงที่เราต้องทำนะครับเพราะทำไมถึงเราถึงไม่รับสาย นะครับเราพยายามที่จะจบปัญหาตรงนี้ อันนี้คือการเริ่มต้น นะครับ เราต้องไม่รับสายแล้วพยายามบอกเพื่อนไว้ก่อนบอกเท่าที่จะบอกให้มันมากได้นะครับเท่าที่จะทำได้นะครับบอกให้เขาเตรียมตัวไว้ก่อนไม่ใช่ว่ากูครบ 6-7 วันแล้วค่อยอุ๊ยให้เขาโทรไปหาก่อนอ้าวไอ้ทางนั้นก็งงไอ้ทางนี้ก็งงดินะครับก็เลย เขาเรียกว่าไงอ่ะ เลยโมโหบ้างมีน้ำโหบ้างนิดนึงเอ้าแล้วโอ้โหแล้วไม่บอกกันตั้งแต่แรกอันนี้คือให้เราเตรียมบอกเขาไว้ก่อนจะได้รู้กันพูดง่ายอ่ะ นะครับ เฮ้ยให้รู้กันก่อนเว้ย ว่ากูเจอมาแบบนี้ว่ะเฮ้ยหนูเจอมาแบบนี้ค่ะพูดกับเขาดีๆพูดกับเพื่อนเขาดีๆเพื่อนเราดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการเตรียมนะครับ ต้องขออภัยนะครับคอแห้งเลยครับช็อตแรก นะฮะ ช็อตแรกพูดไป8 นาทีนะครับประมาณนั้นแล้วก็มีถามมาอีกเนี่ย เราจะแจ้งความเนี่ย สามารถแจ้งได้ไหม ได้ครับแล้วไม่แจ้งได้ไหมได้ครับ มาแล้วแต่เรามันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไงได้หมดครับผม ในกรณีไม่แจ้งเนี่ย ก็ได้ครับแต่อยู่ที่ว่าเราอะ ให้คุยกับญาติๆพี่น้องเราก่อนให้เข้าใจดีกว่าให้เพื่อนๆที่ทำงานรับรู้ไว้ก่อนนะครับคือคุยกันไว้ก่อนนะฮะว่ามันจะโทรมาเนี่ยฮะ จะโทรเข้ามาข่มขู่นู่นนี่นั่นไม่ต้องสนใจนะครับผมส่วนจะแจ้งความก็ได้ครับนะฮะ ถ้าถามผมว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับก็เตรียม ถ้ามันมีการโทรทวงข่มขู่ ก็เตรียมไปนะครับข้อความอะไรพวกนี้หรือจะอัดเสียงก็ได้เนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้เขาอัดเสียงกันหมดนะครับอัดเสียงในมือถือเพื่อให้ตำรวจนะครับผมแล้วก็จากแอปไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เตรียมไปนะครับผม นะฮะถ้ามีเงินเข้าหรืออะไรเงี้ยที่ถ้าตำรวจเขาจะถามอะนะครับก็อาจจะเตรียมไปด้วยก็ดีนะครับแต่ก็น้อยนะครับที่จะถามเรื่องเงินเข้ายังไงอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนมากนะครับ ตอนนี้ทุกๆวันเนี้ยผมมี เพื่อนๆน้องๆเนี่ย มีเริ่มทักเข้ามาหลายคนแล้วว่า ไม่ต้องไปแจ้งความบางครั้งเราไปแล้วเนี่ยตำรวจบอกเฮ้ยไม่ต้องแจ้งนะครับเหมือนแอปอื่นเลยเฮ้ยไม่ต้องมาแจ้งน้องไม่เป็นไร ไอ้พวกเนี้ยน้องไม่ต้องรับสายมันเลยไม่ต้องโอนเงินให้มันมันเป็นมิจฉาชีพตำรวจบางสน.บางสภ.นะครับ นะฮะ ก็บอกแบบนี้มานะครับแต่ถ้ามันจะโทรทวงข่มขู่อะไรจริงๆอ่ะ มาแจ้งได้นะครับผม นะฮะอันนี้ก็คือแนวทางนะครับแต่ก็จะบอกไว้ว่าก่อนที่เราจะไปแจ้งความนะครับ ผมบอกว่าให้โทรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเผื่อเขาไม่รับแจ้งหรือไม่รับลงบันทึกประจำวันอย่างเงี้ยนะครับลองโทรไปหน่อยนะฮะถ้าสอนอนี้ไม่รับก็ไปอีกสอนอนึงนะครับผมก็ไม่อยากจะว่าตำรวจมากนะครับว่าทำไมถึงไม่รับอะไรยังไงนะฮะไม่ต้องซีเรียสสอนอนี้ไม่รับไปอีกสอนอนึงนะครับเพราะหลายท่านก็ทำมาแล้วได้ผลนะครับอีกสอนอนึงรับแล้วพูดจาดีมากด้วยให้คำแนะนำดีด้วยนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับนี่คือการแนะนำนะครับผม ส่วนเรื่องใบแจ้งความนะครับมีหลายๆคนนะฮะที่ขอมาผมก็ส่งให้นะครับเป็นแบบฟอร์มนะครับเราก็ไปอ่านกันดูนะภาพไหนชัดไม่ชัดยังไง อ่านดูได้เลยนะครับว่าแบบฟอร์มมันเป็นยังไงนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ย มันก็เป็นหลักฐานที่เวลาคุณไปแจ้งความเนี่ยก็บอกพี่ตำรวจก็ดูนี่พี่ร้อยเวรนี่ดูนี่ หลายๆจังหวัดนี่เห็นไหมใบแจ้งความเขาใบแจ้งความใบลงบันทึกประจำวันนะครับนี่เห็นไหมเขายังรับเลยรับลงบันทึกประจำวันด้วย เพราะหนูจะเอาไปเนี่ยเพื่อเอาไปให้ทางหัวหน้างานดูทางเพื่อนดูนะ รับลงบันทึกประจำวันให้หนูหน่อยหนูเป็นผู้เสียหายนะหนูไม่ใช่คนผิดนะเพราะหนูยิ่งโอนมันยิ่งแย่มันไม่จบโอนไปปุ๊บเครือข่ายมันเข้ามาอีกอ่ะคุณพี่ รับลงบันทึกประจำวันให้หนูหน่อยขอร้องล่ะนี่ความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ ก็พูดไปนะครับ ให้เขาดูนะครับอย่างน้อยก็ได้กดดันนะวะ กดดันให้เราได้ใบอะไรพวกนั้นมานะครับแล้วเราก็มาโพสต์ลงเฟซนะครับเนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนในเฟซผมอะเขาก็ลงกันหมดนะครับผมเห็นแล้ว นะครับทั้งถ่ายรูปสถานีตำรวจถ่ายรูปใบแจ้งความทุกอย่าง อันนี้ทำเพื่ออะไร เพื่อความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับ เพราะมันมีผลกระทบก็คือ มันโทรไปหาเพื่อนเราไง โทรไปหาที่ทำงานเราไง แล้วเพื่อนๆเราในเฟซก็ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนที่ทำงานทั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนในเฟซเนี่ยเราลงไปเนี่ยเพื่อนจะได้เห็นเฮ้ย ว่ะเฮ้ยกูเป็นผู้เสียหายจริงๆเว้ยเฮ้ย นะมันไม่ได้หลอกกูนี่หว่า และอย่างที่บอกไปอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกจีนต่างด้าวหาเหวอะไรที่มันพูดไม่ชัดเนี่ย มันจะโทรมาทวง แบบข่มขู่อ่ะนะครับเฮ้ยจะไปขึ้นลงขึ้นศาล มันไม่จริงแล้วเราไม่เสียเครดิตด้วยนะครับ คนที่โดนแอปกระเป๋าเงินงาช้างเนี่ย นะครับอันนี้ไม่พูดถึงพวกฉับไวนกน้อยอะไรสินเชื่อที่มีน้ำใจนะอันนี้คือ แอปกระเป๋าเงินงาช้างนะครับที่ถามผมเข้ามาว่า เอ้ย มันจะฟ้องศาลหนูอ่ะพี่ยุทธแล้วหนูจะทำไงอ่ะ มันฟ้องศาลไม่ได้ ขนาดตัวมันเองยังผิดกฎหมายเลยหนูเคยเห็นหน้ามันไหม หนูเคยเห็นบริษัทมันไหม ไม่เคยมันไม่มีตัวตนไงลูกนะ มันผิดกฎหมาย แล้วมันจะมาคุยอะไรกับเรื่องกฎหมายกับเราอะนะครับ บอกให้มันมาสินะครับบอกให้มันมาเคลียร์เรื่องกฎหมายกับเราเราก็จะได้ให้เงิน นะตามที่มึงให้มาก็ดอกเบี้ยมึงยังสูงเลยอะ หน้าตามึงก็ไม่เห็นน่ะติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ แล้วมึงจะฟ้องศาลได้ยังไงนะครับ นะจำไว้นะครับ มันโทรทวงข่มขู่แบบนี้ ไม่มีผล นะครับ ถ้าจะตามมาถึงบ้านเนี่ย ตำรวจเขารอหลายที่เลยหลายพื้นที่เลยอ่ะมันบอกว่าจะส่งคนลงพื้นที่มาเนี่ย นะครับผมก็ยังพูดเลย พี่ๆน้องๆเนี่ยที่โดนผมที่โดนกันมาเนี่ยแล้วได้คุยปรึกษากับผมเนี่ย เป็นร้อยๆคนเนี่ยเขารอตั้ง 3-4 เดือนแล้วมันยังไม่โผล่หน้ามาสักคนนะครับ เขาก็รอกันอยู่นะฮะ คือเราโดนน่ะเราโดนใหม่ไงเข้าใจปะคือเราไม่เคยโดนเนี่ย เป็นธรรมดาครับผมเข้าใจที่ถามผมมาว่าหลายๆคำถามเนี่ยคือมันเป็นคำถามเดียวกับพวกแอปอื่น นะครับผมไม่ซีเรียส ถามมาเถอะเดี๋ยวตอบ ผมก็ตอบแบบเดิมๆเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับหลายๆคลิปที่ผมลงอ่ะ มันเป็นเพียงแค่ มันต่างชื่อกันแค่นั้นเอง นะครับ แอปมิจฉาชีพพวกนี้มันต่างกันแค่แต่ละชื่อ แต่แนวทางการหลอกลวงมันเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ มีการหลอก91วันถึง180วัน นะครับเป็นผมผมก็สมัคร ไม่ใช่แต่พวกคุณหรอกที่สมัคร เป็นผมผมก็สมัคร3 เดือนเนี่ยผมก็ใช้หนี้ทันผ่อนจ่ายได้ด้วย นะครับ เนี่ยมันโดนหลอกกันแบบนี้ไง คุณอย่าว่าคุณโอ้โหคุณจบป.ตรีมาป.โทมา คุณจบสูงมา แล้วมาโทษตัวเองว่าโอ้โหขนาดกูจบสูงแล้วทำไมกูยังต้องโดนมันหลอกเนี่ยเอ้า มันไม่เกี่ยวกับการศึกษาจะสูงหรือต่ำ มึงโฆษณาหลอกมาอย่างเงี้ย กูก็โดนอะไรประมาณนี้นะครับ นะฮะไม่ต้องตัดพ้อตัวเอง ที่ผมจะสื่อเนี่ย ไม่ต้องท้อไม่ต้องตัดพ้อตัวเองเด็ดขาด มันยิ่งเครียดยิ่งจิตตกจะบอกเลยว่า อย่ารับสาย นะครับบล็อกได้บล็อกเลยอย่ารับสาย มันจะทำให้เราเครียดจิตตก อุ้ยพี่หนูนอนไม่หลับนอนไม่หลับบดีไปคุยกับมัน ไม่ต้องรับสายเลย คุณลองสัก 2-3 วันดิ 2-3 วัน 2-3 คืนคุณไม่รับสายเลย ลองดูดิ เราคุยแค่สายญาติที่โทรมาหาเราคุยกับเพื่อนที่โทรมาหาเราดีกว่า เราพยายามที่อาจจะอธิบายมันดีกว่าอธิบายเขาดีกว่าส่วนพวกมันเนี่ยไม่ต้องไปคุย ปวดหัว เครียดเปล่าๆเสียหัวสมอง นะครับ มันจิตตกบางคนทำงานไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับก็นั่นน่ะสิก็ไปรับสายมันทำไม นะครับ ผมได้บอกหลายๆและหลายๆคลิปเลยนะครับผม นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะส่วนใครที่จะ อยากได้ใบแจ้งความทักผมมาเหมือนเดิมนะครับส่วนผมที่ยังไม่ได้คุยกับใครหรือยังไม่ได้ทักหาใครเนี่ยขออภัยจริงๆครับนะฮะ ผมโดนแอปกระเป๋างาช้างไปเนี่ย3วันเนี่ย 3,000 กว่าคนนะครับ มากันยังไงเนี่ย 3,000 กว่าคนนะฮะ ที่ผมทำแยกคลิปก็นี่แหละที่ผมต้องการให้ คนใหม่ที่โดน แอปสินเชื่อมิจฉาชีพเนี่ย ในชื่อเนี้ย ให้มาเจอกันให้มาปรึกษากันอย่างน้อยมาเจอผมได้หยุดการจ่ายแล้ววะ นะไม่ใช่มาเจอผมแล้วให้เครียดเหมือนเดิมโอ้ยพี่เจอพี่หนูจะเครียดกว่าเดิมไหมเนี่ย เอานะเอาหน่อยสู้หน่อยสิวะ โควิดก็ผ่านกันมาได้ทั้ง3เฟสทำไมไม่ตายกันทำไมมาตายกับไอ้พวกแอปมิจฉาชีพกะโหลกกะลาพวกนี้ นะครับ คุณอย่ากลัวดิ ผมยังไม่กลัวเลยเนี่ยผมพูดอยู่เนี่ย คนทั้งประเทศเขารู้หมดเห็นหมด หน้าตาผมก็เนี่ยเห็นกันเต็มๆอย่างเงี้ย ผมยังไม่กลัวแล้วคุณพี่คุณน้องจะกลัวกันทำไม เสียดายเงินเปล่าๆผมบอกไว้เลย เนี่ยยิ่งพูดยิ่งขึ้นนะ เสียดายเงินเปล่าๆแล้วก็มี พี่คนนึงเฮ้ยน้องยุทธพี่จะทำไงเนี่ยพี่โอ้โห เพิ่งได้มาแอปหนึ่งอยู่ดีมันก็เข้ามาอีก4แอป แอปละ 1,830 5 ดอก พี่ได้มาดูน้องแล้วพี่ไม่คืนนะพี่จะเป็นอะไรไหมไม่ต้องคืน มันเอาคนไทยไปเยอะแล้วพี่ โอเคโอเคแล้วพี่จะทำตามนั้นเนี่ยเขาก็ทำตามนั้นนะเพิ่งบิดมา2ครั้งเอง2วันไม่ใช่2ครั้ง2วันเองนะครับ 1,830โอ้ หลายพันนะครับนะ 7-8 พันนะครับ แล้วมันโทรมาเนี่ยเวลามันโทรมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอัดเสียงให้น้องยุทธนะเนี่ยเขาก็อัดเสียงมานะครับแต่ผมคงไม่ได้เอาลงคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันรุนแรงเหลือเกินการด่าแต่พี่เขาไม่สนพี่ก็ด่ากลับเฮ้ยกูไปโอนกูไปเอาเงินมึงตอนไหนมีหลักฐานหรือเปล่าไอ้พวกนั้นก็พูดแบบไม่ชัดไม่ชัด มีหลักฐานนะมีหลักฐานนะ แต่พี่คนนี้ก็บอกเอามึงก็ไปแจ้งความดิฟ้องศาลมาเลย ไม่ต้องมาฟ้องหรอก พี่เขาบอกมึงไปเอาตำรวจมาเนี่ยรออยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพตรงไหนของกรุงเทพมาเจอกัน คือพี่เขาไม่กลัวไง คือผมได้คุยกับเขาแล้วเฮ้ยพี่ต้องพูดกวนตีนมันอย่างนี้นะ จิตวิทยาหน่อยพี่ นะ ไม่ต้องกลัวเอาเงินมาใช้ฟรีๆเลยผมฝากทำบุญด้วยนะครับพี่ขอให้พี่ทำบุญหน่อยสัก 2-3% 5% ก็ยังดีนะครับไอ้เงินส่วนนั้นที่ได้มานะครับ ทำบุญนะครับที่เหลือเอาไปใช้ประโยชน์ ใช้ในครอบครัวนะครับ เอามันบ้างดิไม่ใช่ให้มันเอาตะบี้ตะบันเนี่ย แล้วผมบอกให้นะครับใครที่กลัวอยู่นะครับผมอยากให้ ค่อยๆค่อยๆปรับสภาพจิตใจนะฮะผมไม่ใช่ว่าคนเป็นคนหักดิบที่จะให้คุณทำแบบนี้แบบนี้มันไม่ใช่ อยากให้คุณปรับสภาพจิตใจใหม่ลองดู แล้วคุณคิดบ้างไหมว่าคุณมาสุดทางแล้วตอนนี้ แล้วคุณยังจะถอยเหรอถอยติดกำแพงไปไหนอะนะครับ เดินหน้าต่อสิครับถอยเดินหน้าออกมายิ่งถอยมันติดกำแพงแล้วอะตายพอดีนะครับเบียดเข้าไป ค่อยๆนะครับค่อยๆแก้ปัญหา ค่อยๆคิดนะครับ ค่อยๆกล้า บอกทีละนิดทีละหน่อย ความอายอ่ะ นิดๆหน่อยๆเอง ก็รู้อยู่คนไทยแล้วอะแป๊บเดียวมันก็ลืม นะครับ แป๊บเดียวมันก็ลืม บางคนคิดแบบดราม่านะ คิดแบบ hardcore มึงไม่ได้หาให้กูกินทั้งหน่อยทำไมกูต้องไปสนใจมึงอะทำไมกูต้องไปสนใจคำพูดมึงความคิดมึงล่ะ มึงไม่ได้มาหาให้กูกิน นี่เป็นหนี้ของกูอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบ นะครับผมก็ แนวคิดวันนี้ก็ ทั่วๆไปนะครับเหมือนเดิมนะฮะ เราโดนนั่นน่ะทุกแอปมันเหมือนกันหมดนะครับวันนี้เจาะจงเป็นแอปกระเป๋าเงินงาช้างสถานเดียวนะครับแต่แนวทางคล้ายกันหมดนะครับ ใครฟังผมจนจบคลิปอย่าเพิ่งเครียดนะครับมันมีประโยชน์ ผมอยากให้คุณสู้ นะครับ ไม่งั้นผมทำคลิปมาเนี่ยเสียเปล่านะครับ ใครที่จะจ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้แต่ผลที่ตามมา มันมีผลกระทบต่างกัน นะครับผม บางคนจ่ายไปแล้วอาจจบก็มีนะครับ ไม่ว่ากันอันนั้นผมดีใจด้วยนะครับคือ เสียไปแล้วเสียไป มันเป็นบทเรียนนะครับ ทุกคนเป็นบทเรียนหมดแล้วผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยเป็นแสนๆคน ยังเหลืออีก 70-80% ที่ยังไม่เจอคลิปผมนะครับแล้วผมก็จะทำคลิปนี้ต่อไป นะครับจนกว่ามันจะค่อยๆหายไปไอ้คลิปพวกนี้ไอ้ไม่ใช่ไอ้คลิปพวกนี้ ไอ้พวกแอปพวกนี้ มิจฉาชีพอะไรพวกนี้นะครับก็ค่อยหายไป นะฮะ วันนี้ก็น่าจะเป็นเท่านี้ครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ไม่ค่อยตัดต่ออะไรสักเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ตัดไปก็คือ เอาน้ำมากินเนี่ยครับแสบคอนะครับนะฮะคอแห้งนะก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับก็อยากให้สู้กันนะครับนะฮะจะเป็นแอปไหนก็แล้วแต่อย่าไปกลัวนะครับ สู้ๆกันหน่อยครับ นะเดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนนะครับคลิปนี้นะฮะก็ตอนเช้าเนี่ย พี่ๆน้องๆก็จะได้รับชมกันนะครับรับฟังกันนะครับข้อคิดดีๆอยากให้คุณได้ผ่านไปได้นะครับผมเสียดายเงินนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ อย่าไป เสียเงินให้พวกมิจฉาชีพที่มันหากินกันง่ายเลยนะครับผมนะผมฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันครับ6 โมงคุณได้ชมคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ โชคดีครับ